สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า มาจ้ามาจ้า นี่สาวเฮียนี่ก็สิกิน ตำบักแตง ใส่แครอท มีอัน นี่เด้ออันสตอเด้อมีสตออยู่เด้อจ้ะ หน่วยสตอสตอ นี่จ้ะสตอค่ะสตอมีกินอยู่นี่สตอ แม่หยิบให้ซี่มือสตอค่ะ อืมกิน ใส่จานนี้ล่ะ อืม อืม นี่แค่แค่หมู อืมแค่หมูจ้ะ แค่หมูจ้า แล้วก็ สลัด อืม ไม่ชูๆน้ำได้หรอก กิน ก่อนแขนเสีย เสียบ่ลูก พริกหน่วยหน่วยใหญ่ๆล่ะหน่วยเดียวหน่วยใหญ่ๆมันเผ็ดบ่บุแม่ว่า ใส่พริกหน่วยเดียว อิหยังล่ะ หืม หืมเผ็ดไหม ชูๆ เผ็ดไหมลูก แค่หมูบ่ แค่หมูไหม อืม ตามหมูร้อนก็ก็งาม มาจ้ะมาจ้ะ ยำถือว่าพริก อันนี้ผักอีหล่าชอบ ผักชี นี่นี่ว่าผักชีอีหล่า ลูกสาวหล่าลูกสาวชอบ ผักชีจ้ะ เอา เออโอ้ย กิน มาจ้ะมาจ้ะ แม่กับลูกกิน ตำบักแตงใส่แครอทน้ำ อืม อืม มันจะหนึ่งข้าว หนึ่งข้าวเหนียวมาอยู่ เฮ็ดหมูปิ้ง หมูปิ้งให้ลูกๆ ห่อใส่ผัก ชอบหมอ เอาเมื่อบ่ลูก เมื่อไหม ถั่วงอก ถั่วงอก มาจ้ะมาจ้ะสตอ อืมอืม สลัด เผ็ด อืม อืม สตอ หลายหน่อย ลูกสาวบ่กินสตอ คือใบอันคือผักเกษตรไง <laughs> ลูกสาวเพิ่นบ่กิน อืม สู้ๆ อืม ไปสู้อีหล่ะ อืม ไหนคือกู อืม อืมขอโทษจ้ะ อืม มาจ้ามากินต่อ แม่กับลูก นั่งเล่นกัน แค่หลอด อืม ข้าวหมู อืม ทำเรื่องใหญ่ๆ อืม แม่กับลูก โอ้ยสตอแม่เบิดแล้วลูก อันร้านไทยเหลือแพ็คเดียวจ้าสตอ นั่นก็เลยหยิบเอาเออไปว่าขายดีอยู่ มาจ้ะคำใหญ่ๆลูกคำใหญ่ๆจ้า อืม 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 เออ อืม ป๋า อืม ป๋าไม่ อืม โอเค กินก่อน ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์ตามรัตนากับสาวเยดินด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย